เพิร์ธสวัสดีฮะคุณ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างคะวันนี้มาโชว์อะไรไหมคะ
ครับผมแต่งตัวเข้าธีมเลยฮะ
เออเราสามคนถ้ายืนไม่ดีก็คือกลืน
ครับผม
ก็คือกลืน backdrop ไปเลย
กลืนไปเลย
ก็คือสามารถปลอมตัวได้พรางตัวได้
เออ ครั้งนี้มาร่วมงานกับ Viu Original เป็นไงบ้างเพิร์ธ
จริง ๆ ตื่นเต้นนะครับ แล้วก็ดีใจมาก ๆ ครับผม เพราะว่าเป็นโปรเจกต์ที่ผมไม่เคยทำอะไรหลาย ๆ อย่างครับ
อืมอืมต้องบอกทำไงดีที่จะให้แฟนๆเราติดตามซีรีส์ของคุณ
ครับผมก็คืนนี้นะฮะ
ค่ะ
เดี๋ยวจะมีไลฟ์ครับผม
อืม
ก็ให้ดูกันว่าเป็นยังไง
อื้อหือฟังเขาก็รู้สึกหล่อนะ ฟังแล้วรู้สึกแบบเคลิ้มอ่ะอยากจะติดตามไม่ใช่แค่ไลฟ์นะ ติดตามกลับบ้านด้วย <laughs> ขอบคุณน้องเพิร์ลนะคะ เดี๋ยวจะรอติดตามค่ะ
ขอบคุณนะขอบคุณนะ
ครับผมก็อยากจะฝากนะครับซีรีส์ My Coach ตะลุมรักตะลุมบอลด้วยนะครับ อย่างที่ทุกคนได้เห็นใน trailer ไปนะฮะมีครบทุกแนวแน่นอนนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโรแมนติกดราม่าหรือว่า comedy เองนะครับผมยังไงเอ่อผมเชื่อว่านักแสดงทุกท่านนะฮะที่ยืนอยู่บนเวทีนี้ตั้งใจที่จะทำให้ทุกคนได้ดูแน่นอนนะครับผมฝากด้วยครับ
สุดยอดมาก
พี่พี่รู้แล้วว่าทำไงให้คนเข้ามาดู
ทำไงฮะ
มีใครอยากเห็นเพิร์ธเต้นบ้าง
เฮ้ย เป็นเรื่องแล้ว
อยากเห็นไหมอยากเห็นไหม
อยากเห็น
ถ้าอยากเห็นต้องไปดูซีรีส์
โหนึกว่าจะได้ดูตรงนี้เลย
พี่ปีเตอร์ปูแล้วสักนิดนึงได้ไหมคะ สักนิดนึง
เอ่อ
หนึ่ง
ดูในซีรีส์ด้วยฮะ
ขอโทษพี่ขอโทษ พี่กะว่าจะโยนเข้าซีรีส์นะ
เออวันนี้ต้องบอกว่าน้องๆมากันเยอะจริง ๆ
แล้ววันนี้ทีมของพวกเรากำลังจะมีโค้ชคนใหม่
น้องๆ พร้อมซ้อมกันหรือยังคะ
เฮ้ย ยืนเหม่ออะไรกันวะ
โค้ชใหม่ไม่ได้มาคนเดียว เขาเอาผู้ช่วยโค้ชสุดโหดมาด้วย เนี่ยอาเจิดอาผม เขาคือผู้สนับสนุนหลักของสโมสรตะลุมพุก เอฟ ซี ของพวกเรา
ขอบคุณครับอา
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ผมรู้มาว่าก่อนมาเป็นโค้ชเธอมีอดีตที่น่าสงสัย เพราะจริงๆ เธอเป็นนักล่าผู้ชาย
เฮ้ย
โทษทีว่ะ เมื่อกี้กูเสียบแรงมาหน่อย
ไม่เป็นไรเว้ย มันอยู่ในเกม
เป็นไง ดีขึ้นหรือยัง
ดังนั้นการมาที่นี่ย่อมไม่ได้มาเป็นโค้ชโดยบริสุทธิ์ใจแน่ๆ
โค้ชเจนน่าเขาจะมาจับอาผม ผมจะทำทุกอย่างเพื่อที่จะขัดขวางและห้ามโค้ชมายุ่งกับอาผมให้ได้ ผมจะห้ามให้ได้ ผมจะห้ามให้ได้
พร้อมไหมคะ?